สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายเบอร์สุผู้สุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวฝนชาแนลจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวฝนกับพาพี่น้องนะคะ มาชมถนนงามๆของประเทศไทยอีกเช่นเคย คือเก่าพี่น้องจ้าประเทศไทยไม่เคยหยุดพัฒนาเลยนะคะ ตั้งแต่ที่สาวฝนมาอยู่ประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยพัฒนาต่อเนื่องไม่หยุดเลยนะคะ งามงามพี่น้องจ้าประเทศไทยนะคะ ถนนประเทศไทยสุดยอดจริงๆนะคะ เป็นบุญวาสนานะคะที่ได้มาอยู่ประเทศไทย ก็มีโอกาสได้มาใช้ถนนประเทศไทย ถนนงามๆของประเทศไทยพี่น้องจ้าเบิ่งเอานะคะ ว่าสุดอลังการขนาดใดพี่น้องนะคะ สุดยอดจริงๆ อันนี้คือพัฒนาต่อเนื่องพี่น้องจ้าถนนมีสองชั้นสามชั้นนะคะ สวยอีหลีพี่น้องยิ่งใหญ่อลังการนะคะ ผู้ใดมาเห็นแล้วก็สะอื้นสะออนนะพี่น้องเนาะสาวฝนเองก็สะอื้นสะออนพี่น้องจ๋าอยากจะถ่ายทอดนะคะ เอาไปให้พี่น้องบ้านเฮาได้เห็นเนาะว่าประเทศไทยเขาเจริญขนาดไหนนะคะ เขาเจริญอีหลีพี่น้องบ่ได้อวยนะคะ ไม่ได้อวยจริงๆนะคะ เบิ่งเอาเนาะดูเอาให้เห็นกับตาว่าประเทศไทยเขาเจริญมากแค่ไหนนะคะ จากพี่น้องจ๋ามื้อนี้สาวฝนก็อยากจะมาพูดถึงถึงเรื่องนึงเนาะที่กำลังเป็นข่าวโด่งดังเนาะเมื่อวันที่นะคะเสาร์ยามมื้อเช้าวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาที่ผ่านมาเนาะพี่น้องจ๋านะคะ ที่ว่าเกิดเหตุการณ์ปะทะกันเนาะระหว่างนะคะ ระหว่างทหารประเทศไทยนะคะ และทหารของเขมรนะคะ ที่อ่าทางซ่องบกพี่น้องนะคะ ที่ทางซ่องบกอุบลราชธานีนะคะ แล้วก็เฮ็ดให้นะคะเฮ็ดให้อ่ากำลังพลนะคะ ทหารของเขมรเนี่ยสูญเสียไปจำนวนสองรายนะคะ ตามที่ทราบมาเนาะประมาณสองรายนะคะ ที่ว่าเสียชีวิตไปนะคะ หลังจากปะทะกับอันอ่าเจ้าหน้าที่ของฝ่ายไทยทหารฝ่ายไทยพี่น้อง หลังจากปะทะกันเนาะพี่น้องเนาะความห้าวนะคะ ความห้าวของทหารเขมรกะหายไปในพริบตาเลยพี่น้องจ๋านะคะ เหลือแต่ความเป็นพี่เป็นน้องนะคะอืมหลังจากหลังจากที่ปะทะกันนะคะ ประมาณสิบนาทีนะคะ ประมาณสิบนาทีแล้วก็อ่ ทางผู้ใหญ่เนาะทางผู้ใหญ่นะคะของทหารเขมรนะคะโทรมาประสานงานกับทางผู้ใหญ่ฝั่งไทยนะคะขอให้หยุดยิงเนาะขอให้หยุดยิงทางไทยกะหยุดยิงทันทีนะคะถ้าทางหนุนแบบขอให้หยุดยิงนะคะแล้วที่นี่ สาวฝนก็เอาภาพนะคะภาพที่กะได้มาจากทางส่องของนะคะของเขมรเหมือนกันนะคะเอามาให้เบิ่งเนาะวินาทีที่ทหารทั้งสองฝ่ายเนาะ เข้าไปนะคะเข้าไปพูดคุยเจรจากันนะคะไปเบิ่งนำกันพี่น้องจ้า
มาหรือยังมาหรือยัง ได้ยินไหม มาแล้วเหรอ เดี๋ยวผู้การผมไปประสานนะ มี ผู้การกันโลนไปประสานกับดันชัย
อ๋อ
บอกบอกน้องด้วยนะไม่ต้องไปใช้นะ
ไม่ใช้อยู่แล้ว
คุยกันคุยกันพี่น้องกันนะเราพี่น้องกันนะ
เดี๋ยวนี้จะจบนะ
ป้า เราพี่น้องกันนะ
ป้าป้าก็มาสวัสดีครับครับผม
อืม เอาทีนี้
นี่
เดี๋ยวผู้ผู้บัญชากำลังมา
นี่นี่นี่
ผู้บัญชากำลังมา
นี่ก็ ไม่ไม่ไม่จีกา
แต่ว่า
พุงโม
มีท่าน
กันกันโลน
บ้อง
เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวกลับกลับค่อยๆก็ได้
ครับ เอ่อไม่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปไปใช้นะไม่ต้องไปใช้อีกนะ พี่นะพอพอนะ
โอเคพอพอพอ
ครับพอนะ
เราเราพี่น้องกันนะอย่า
พี่น้อง
อย่าอย่าใช้อาวุธมันไม่ดี
ก็ถ้าយើង បងប្អូនគ្នាណាកុំកុំបាញ់គ្នាទៀតណា ណែ ครับ
เอาคืออย่างนี้นะ
ครับ
ดูหน้าผมนะ ดูหน้าบองนะ
มือมือก็
คนไทยกับกัมพูชาเนี่ย เหมือนกันไหมหน้าตาเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
เราคือเราคือพี่น้องกันนะ
ไทยจมุยกัมพูชีโดยแต่គ្នា
เนาะอ่าโอเค
โดยแต่គ្នា
เพราะนั้นอย่าใช้อาวุธกันเลย
ไม่ต้องใช้อาวุธ
โอเค
ឥឡូវ សួរសួរថាសំណត់ដល់ណាហើយ
ครับ นายผู้การผู้การมายังมามาคุยโอ้นี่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 เป็นมอยนี่นี่
นี่ผู้การ พี่น้อง
อ่า
ครับ
ឥឡូវចេះ
อ่า
យើង និយាយគ្នាចេះណា
โอเค
យើងใจเคลียร์
หยุดก่อนหยุดก่อนใจเย็นๆมีอะไรเราคุยกัน
ใจเย็นๆ
អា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 
อ่าถอยถอย
គុយកាន់ គុយកាន់អូ អូ អូអូ អូ
គួយគ្នាមក គួយគ្នា មកได้ได้យើងនៅមួយកន្លែងនេះយើងដែរ
เนาะ
កុំកុំ
เอาทีนี้อ่า
អា
ผมผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้เราก็
ครับครับให้ให้มันจบเลยนะพี่นะให้ให้มันจบ
ថត ទៅមួយ ថតសា ច្បាស់ ខំចូលទៅមុខ ថតទៅមួយទៅមួយកាន់ឲ្យ មាន
ทีนี้เราก็ อ่าอย่าอันดับอันดับแรกเอาแปลให้ผมหน่อย
นายเฮียนตีมวย
นี่นี่นี่เสียงเสียง
บอกแปล จำเฮียนตีมวย
ថត ថតថតថត កាន់ថត វីដេអូទៅ
ลำดับแรก ให้เราให้เราหยุดอยู่ตรงนี้ก่อนไม่มีการปะทะ
ลำดับตีมวยคือออยយើងឈប់បាញ់រយៈពេលនេះតែម្ដង
เออรอรอรอเนาะ
โอเคมันดีดีดีพี่
อ่า
ครับ
เสร็จแล้วก็ เดี๋ยว ถ้าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเรา เราถอนกำลังออกก่อน
ថានេះយើងយើងថយកម្លាំងចេញពីនេះសិន
បាទបាទ
อืม
អូខេ
ถอยตรงสองข้าง
ថយថយ ទាំងសងฝ่ายนะ
อ่า ถอยทั้งสองฝ่าย
ครับผมดี
อ่าแต่
ดีดี
เดี๋ยวผู้บัญชาผมกำลังเดินทางมา
ណែនេះគឺមេបញ្ជាការគិតកំពុងដើរ
មក
ចេញមក
อ่า
បាទកំពុងចេញដំណើរមក
ท่านกำลังเดินทางมา คาดว่าน่าจะใกล้ถึงแล้ว
អឺជិតនឹងដល់ហើយហើយ ជិតនឹងដល់ហើយ
อืม เสร็จแล้วก็พอท่านมาก็ ผู้บัญชาก็จะคุยกันอีก
ពេលមេបញ្ជាការលើគិតមកទៀតហើយនឹងនិយាយគ្នាម្ដងទៀត
ទៅទៅ
បាទ
ของของท่านเนี่ย ใครมาคุย
ណែមេបញ្ជាការយើង
เป็นท่าน
ប៉ា
ថយថយ
នេះនេះគាត់
เป็นท่าน ท่านตะโลนเอง
អឺ แกเป็นคนคุยผู้การเนี่ยเป็นผู้การเป็นคนคุย
อ๋อ
បាទ
ឥឡូវចេះខ្ញុំសំណូមពរវិញណាទីមួយ
ខ្ញុំអូ
ឯកភាព
ច្រើនណាស់មានទាំងប្រហែល លើឆែក នេះ
ខាង ថៃ ថាកុំ
โอ้
លើខ្ញុំ
ឲ្យមាន
ขอบคุณครับ
មកជួល
បាញ់គ្នា
อืม
មុននឹងយើងដោះស្រាយអីគឺកុំឲ្យមានផ្ទុះអាវុធអីសោះ
ถ้าถ้าเราคุยกันไม่ต้องไปใช้อาวุธนะครับพี่นะ
ទាំង អាណាអស់ ប្រហែល នៅក្នុង នៅកន្លែងនេះ ចាំតិច
ไม่ต้องไปใช้อาวุธ
ไม่ใช่
អា
ចាំតិច
ก็ไม่ไม่ใช้แล้ว
ទី ពីរ
อ่า
ครับ
កម្លាំង
ในคำเอ่อ
នៅ កន្លែងណានៅកន្លែងនោះកុំកុំកុំ កុំចូល
ដកដក ទៅកន្លែងវិញ
ដក
เอ่อ
ដក
กำลังก็อยู่ไหนก็อยู่นั่นไป
อืม
นะ
คือใจจริงผมเนี่ย
ครับ
อยากให้ถอนออกเลย ทางนู้นก็ถอน ทางนี้ก็ถอน
ไหนปา
ไม่ไม่อยากให้มีกำลังในพื้นที่นี้ ผมกลัวมันเกิดอุบัติเหตุเหมือนวันนี้
គាត់ថាចង់អោយយើងចេញពីខាងដែលយើងត្រៀមនេះចេញទៅក្រោយសិនព្រោះមិនគិតមិនចង់ឲ្យមានឧបទ្ទហេតុដែលការកើតឡើងនៅរយៈពេលដែលមិញមិញនឹងទៀតណា
ខា ងខាងថៃនៅកន្លែងណាឲ្យធ្វើទៅកន្លែងនោះវិញ
បាទ ทางทางไทยทางไทยขอเสนอว่าอยู่จุดไหนก็อยู่จุดนั้นไป
ដូចគ្នា
ทางทางนี้
ทางนี้ก็ไปเหมือนกัน
หมายถึงว่าอยู่จุดไหนหมายถึงตรงไหน
ไม่ก็ที่พี่อยู่เหมือนเดิมตั้งแต่เดิมเดิมมา
ไม่แต่ตอนนี้มันกำลังเรามันใกล้กัน ผมไม่อยากให้มันอยู่ใกล้กัน
ครับครับពេលនេះ គាត់ មិនចង់អោយកម្លាំងដែលថានៅជិតគ្នាចង់អោយវាទៅឆ្ងាយឆ្ងាយគ្នា
อธิบายลองหน่อย
ដូចគ្នាឲ្យខាង ថៃ ក៏ដក
เหมือนเหมือนกันเหมือนกัน
ហើយ ថៃដក
หมายถึงว่า หมายถึงว่าทางโน้นก็ถอยออก
ครับ
แล้วผมก็ถอยออก
ทางข้างนอกข้างนอกก็ถอยចេញគាត់ក៏ថយចេញ
มามา อ่าอ่าพื้นที่ตรงนี้ก็ไม่ไม่อยากให้มีกำลังดีไหม
កំពុង ជួបគ្នា គេនេះ
คืออย่างนี้ทางนี้มัน
ណែ ភូមិសាស្ត្រនេះក៏ កុំឲ្យមានកម្លាំងនៅតាមនេះ
លោក
เออผมไม่ให้มี
តាមទេ
ทั้งหมดเลยตรงเนี้ยทั้งหมด
ពង រវល់ ជួបគ្នា
ทาง
ตรง
ពងជួបគ្នា
ทางเราก็
ศาลาน่ะ
នៅកន្លែង ចរចា
จะไม่มีอย่าง
ตรง
តិចបាទ
นี้ได้ไหม
สามแยกน่ะไม่
មកសិន
เรียนเรียนท่านหน่อย
ไม่ต้องมี
เรียนท่านหน่อย
ចាំតិច
ว่าได้ไหม
ណែគាត់សុំស្នើប៉ុណ្ណឹងបានអត់បាទ
ខ្ញុំ
ถอยกันถอยกัน
ឯកភាពប៉ុន្តែឲ្យខាងថៃថយទៅកន្លែងថៃវិញ
គាត់ថយ ហើយ
អា អា
ខ ខថៃ
อืม
ដូចគ្នា
គាត់ថយថយ ด้วยนะ
អា ខាង
អូ
ខាង
អូខេ
ដូចគ្នា ដូចគ្នា
ថៃក៏
គាត់
ខាងកម្ពុជា អត់ទៅណាទេថយនៅនៅកន្លែង
อืม
ដដែល
พื้นที่ตรงนี้ก็ ให้มันกลับมาเหมือนเดิม สมัยที่เราไป
ណែ ភូមិសាស្ត្រដែលកន្លែងនេះចង់ឲ្យវាដូចដើមដូចកាលពីមុន
คือตรงนี้ก็ไม่มีกำลังอย่างนั้นได้ไหมบองผมผมว่า
ไอ้คือ
ถ้ากำลังถอยออกจากห่างกันเยอะๆ
ដើមមិន
โอกาสที่มันจะลูกน้องเราจะปะทะกันมันจะไม่มี
ថា
ជួបដូចដើមវិញ ចង់ជួប ជួបនៅនោះ ដូចដើមជួប ក្នុងមួយទៀត
បើសិនតែ យើងវា មក មក ជប់គ្នាចេះវានឹងមានបញ្ហាដែលថាយល់ច្រឡំគ្នាអាចតែមានការបាញ់បោះ
ត្រូវត្រូវត្រូវ ឲ្យខាងថៃដកថយខាងថៃ
បាទ ថាทางไทยทางผู้การไทยทอนทางเอ่อผู้การทางนี้ก็ก็สั่งทา
ยินดียินดีบองอยากให้เป็นอย่างนั้น
ยินดี นี่
ขอบขอบคุณล่วงหน้า
ครับ
ขอบคุณล่วงหน้า
เหมือนเดิม
แต่ว่าเดี๋ยว
ឥឡូវ កំណត់ម៉ោង
อ่า
ครับ
เดี๋ยวสักพักเนี่ยผู้บัญชาผมท่านรองเสริมท่าน
ដកទៅបាទ
ทางนี้ก็ทอน
ท่านกำลังเดินทาง บอกบอกหน่อยเดินไป
บอกบอกบอก
เดี๋ยวสักพักเนี่ยเดี๋ยวรองเสริมกำลังมา
เดี๋ยวจำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกี่กี่โมง ประมาณ
พี่ติดต่อไม่ได้ตอนนี้ ติดต่อท่านไม่ได้ มันไม่มีคลื่น
เดี๋ยวให้ผมรอรอตรงนี้ก่อน
รออยู่เราก็รออยู่ด้วยกันนี่แหละ
ก็ก็คุยคุยเอ่ออยู่ยืนอยู่ตรงนี้ก่อน
ครับ อยู่ตรงนี้ด้วยกันนี่แหละ
จำติดติดบุญเสริมบุญบำรุง
กำลังมา
กองเมมเจกากองสุรนารีเกิดโม
มอง
นี่ពងថាតេតងមិនទាន់បានលឺទេ មិនទាន់បានជឿបកើតនឹងមកសូមខាងថៃក៏អង្គុយនៅចាំគាត់ទៅណាខាងភាគីយើងក៏អង្គុយចាំគាត់ទៅនឹងឲ្យចាំបុនសើមបុនបំរុងគាត់មកនិយាយម្ដងទៀត
อ่า
ណៃមេមជាការ រង កងសុរ នារី
អាច ឲ្យកម្លាំងតាម នោះដក
រ ៉ាច់រ៉ាច់ឲ្យកម្លាំងបងប្អូនខាងគាត់ដកពីនេះចេញមក
បាទ
ដកសិនណា ដក មក
ថានេះ ថន ทางทางพุ่นก็ให้ทอน
កម្លាំងខាង គាត់ដក
បាទ
ทาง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 นี้ก็ให้
เอา ขึ้นเลยขึ้นเลย
ដក មក
ทอนมานี่ก่อนเลย
เอาอย่างนี้
រៀងខ្លួន
เราเราขอ
อ่า
เออ
เดินไปดูก่อนได้ไหม
បាទ ចេះដកទេ
กวดจะนายจะมา
ណែ គាត់សុំទៅមើលបានអត់ទៅ ដេញកូនចៅគាត់
เออ
បានបានរត់ មើលទៅ
អឺ
มาชอบชอบกลมแจ้งกันนะ
ให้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 ลูกน้องเจ้า
มาไป
แล้วถอนออกพร้อมกันเลยดีไหม
នេះបង នៅក្រោយគាត់
เดี๋ยว
ឃើញ របស់យើងមិនទេមិន ឲ្យទៅឃើញ យើងហើ យកុំ ឲ្យឃើញ របស់យើង
គាត់ថា ចាំ ចាំអោយ មេមជា ការ ណែ គាត់មកសិន
อ่า เราก็ถอนออกพร้อม
ឲ្យ ចាំហ្នឹង ទៅឥឡូវ
បុនសើម បុនបំរុងមកសិន
กันเลย
ទុក នៅនេះបួន បួនសិនទុកនៅនេះបួន បួនមកចា
อ่า อืมตรงนี้จะถอยออกไปหน่อย
ឲ្យយើង យកកម្លាំងកម្លាំង បួន បួន
ទុកតែបួននាក់នៅនេះទៅបាន ហើយ
ថៃ ថៃបួនកម្ពុជា បួន
តែគាត់ គាត់ក៏នោះនេះដែលគាត់ អត់ទៅណាទេ
គួយនៅនេះ
หมายถึง
មេ
នាង
สี่คน
បុនសើម នឹងមកហើយ
អា ស៊ីខុនស៊ីខុនគេហ្នឹងដកទាំងសងខាង
នាង
ចេញទៅទាំងអស់ដកទាំងសងខាង
បងនាង
ណា
នេះកម្លាំងគាត់នៅនេះនេះតាមនេះ
អញ្ចឹងបានថាឲ្យគេ ដកចេញ យើងក៏ទៅ ដែរអញ្ចឹង ទៅហ្នឹង
គាត់ដក ហ្នឹងខ្ញុំចង់និយាយ ចឹងបង បាទ
ผมผม
ហ្នឹង
ผมสั่งแล้วว่า ห้ามมีห้ามมีเสียงปืน
ครับครับ
จากนี้ไปเนี่ยห้ามมีเสียงปืนผมสั่งไปแล้ว
គាត់ប្រាប់ថាកុំមាន
ទូវុត
ការផ្ទុះអាវុធទៀត
ហ្នឹងហើយវាមកធ្វើវត្តហ្នឹងធ្វើ
ឥឡូវធ្វើម៉េចខាងថៃឲ្យសម្រួលកម្លាំងថយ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 ចេញពីកន្លែងនោះមកដើម្បីជៀសវាងការផ្ទុះអាវុធបើយើងនៅទល់គ្នានឹងទេនឹងអាចមាន បញ្ហានឹងគ្នា
ឡូ
ทางไทยเราเราถอนกำลังออกก็ทางนี้นะ
ឲ្យដកមក ឲ្យទុក បួន បួន នៅហ្នឹងទៅ
ไม่ต้องมา ใกล้ชิดกันนะ
เออนั่นแหละผมอยากให้ถอยออกห่างกัน
ថយទៅ ខាង
គាត់ និយាយហើយ
แต่ว่าเดี๋ยวรอรอลอง
ពីបួន បួននៅនេះ
รอลองมาก่อนลองเสริมมาก่อน
គាត់ ចាំ ចាំបុនសើមមកសិន
លឺទៅបង
แป๊บเดียว
អូខេ
แป๊บเดียว
ผมว่าน่าจะใกล้ถึงแล้วบองใกล้ใกล้ถึงแล้ว
ណែគាត់ថាចិត្តមកដល់ហើយដល់ហើយបាទ
ค่ะกะนั่นละพี่น้องนะคะ คือตามที่สาวฝนได้ฟังเนาะเท่าที่จับใจความได้นะคะ อ่าเหมือนกับว่าทางท่านทางท่านฝั่งไทยเนี่ยต้องการให้ถอยเนาะถอยทั้งสองฝ่ายนะคะบ่อยากให้แบบมาใกล้กันนะคะไม่อยากให้กองกำลังทั้งคู่นะคะทั้งทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งกัมพูชาเนี่ยมาใกล้กันนะคะแต่ทางท่านผู้การเขมรเนี่ยเหมือนจะไม่อยากนะคะไม่อยากถอยอยากจะอยู่จุดเดิมเหมือนจากว่าจากของก็อยากจะอยากอยู่หม่องเก่าแล้วก็ ให้อันทหารไทยก็อยู่หม่องเก่าไปจังซี้แต่ว่าทางฝั่งไทยเนี่ยคือไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์กลัวว่าจะมีการปะทะกันเหมือนวันที่ยี่สิบแปดนะคะก็คือต้องการให้ถอยออกไปทั้งสองฝ่ายนะคะก็รอทางผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายคุยกันอีกทีแต่ว่าวันนี้ก็คุยแล้วนะคะคุยแล้วสรุปว่าทั้งสองฝ่ายถอยนะคะถอยออกมาคนละสองร้อยเมตรประมาณนี้นะคะจากเท่าที่ เหตุการณ์ต่างๆนะคะเท่าที่ฟังมานะคะก็จะประมาณนี้นะคะสาวฝนเองก็ไม่อยากให้เกิดเนาะพี่น้องหลายๆคนก็บ่อยากให้เกิดความรุนแรงนะคะเพราะว่าบ่ว่าจะฝั่งใดสูญเสียมันก็คือการสูญเสียนะคะทีเนี้ย ฝั่งไทยเนี่ยทหารไทยก็ฮู้อยู่เนาะว่าทหารไทยนี่อยู่อันดับต้นๆของโลกนะคะการสูญเสียเนี่ยน้อยมากนะคะถ้าปะทะกันจริงๆคนไทยทหารไทยเนี่ยจะเกิดการสูญเสียน้อยค่อนข้าง อาจจะบ่สูญเสียหยังเลยก็ได้นะคะเพราะว่ามีความเข้มแข็งนะคะกองทัพไทยเนี่ยเข้มแข็งอยู่อันดับต้นๆของโลกซึ่งแตกต่างจากเขมรกัมพูชานะคะกัมพูชาเนี่ย ราคาคุยนะคะใจอ่ะใจมันได้แต่ว่ากองกำลังเนี่ยคือจะไม่เทียบเท่านะคะไม่เทียบเท่าคือหลายๆคนนะคะหลายๆคนอาจารย์หลายๆท่านก็วิเคราะห์นะคะแม้แต่คนชาวกัมพูชาเองก็บอกว่าถ้าทหารเราเนี่ยไปสู้กับทหารประเทศไทยน่ะมันไม่ได้หรอกเราต้องไปฟ้องศาลโลกอันนี้ก็คือความคิดเขมรบางคนนะคะเขาก็จะคิดประมาณนี้นะคะเขาก็รู้ว่าทหารของเขาน่ะมา สมรรถภาพเนาะบ่สามารถที่จะสู้กับทหารไทยได้แต่ว่าทหารไทยนี่ก็อ่อนน้อมถ่อมตนนะนะคะบ่อยากให้เกิดการไม่ต้องการใช้ความรุนแรงนะคะทั้งผู้ใหญ่ทั้งทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็คือสรุปมาแล้วนะคะไม่ต้องการให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นอีกนะคะกะให้ถอยนะคะถอยฝั่งละสองร้อยเมตรกะจะประมาณนี้พี่น้องจ้านะคะคลิปนี้สาวฝนกะขอลาพี่น้องกันไปก่อนเด้อพี่น้องลากันไปด้วยภาพบรรยากาศงามๆของถนนประเทศไทยของตึกสูงๆประเทศไทยนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้สาวฝนในเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า